สวัสดีค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมคะขอต้อนรับเข้าสู่รายการ Speed News ในช่วงนี้นะคะ เราเจอกันแบบนี้ค่ะ ตามเวลานัดหมายทุกวันจันทร์ถึงวันอาทิตย์เลยนะคะ ทาง True Vision แน่นอนนะคะ เช่นเคยกับการนำเสนอข่าวสาร เรื่องราวต่างๆ ในโลกของยานยนต์ และวันนี้นะคะอยู่กับดิฉันจิรภาศรีตาบุตรพร้อมกับคุณพัทราอภิญญาวาสคุณผู้ชมเองสามารถที่จะติดตามชมได้นะคะ ทาง True Vision รวมไปถึงกล่องนะคะ PSI True TV ทางช่อง 24 และ Cable CTH รวมไปถึงทางเว็บไซต์ที่ www.speedchannelthailand.com ค่ะ
วันนี้เรามาเริ่มพูดกันถึงเรื่องของปัญหารถติดนะคะ
ถูกต้องค่ะ
ที่ก่อนหน้านี้ก็มีหลายฝ่ายนะคะออกมารณรงค์ให้ออกมาใช้ระบบขนส่งมวลชนกันมากขึ้น แต่ว่าล่าสุดนี้นะคะกระทรวงคมนาคมกลับพบนะคะว่ามีจำนวนผู้ที่ใช้บริการของขสมกนะคะลดลงกว่า 1 ล้านคนนะคะตอนนี้ก็เลยต้องมีการแก้ปัญหานะคะโดยการให้ประชาชนเนี่ยหันมาใช้มากขึ้น
ค่ะ
แล้วก็มีการบริการเพื่อในการอำนวยความสะดวกให้ประชาชนเนี่ยหันมาใช้มากยิ่งขึ้นนะคะ โดยนายชัชชาติสิทธิพันธ์ค่ะรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงคมนาคม กล่าวนะคะว่าแผนการแก้ไขปัญหาจราจรของกระทรวงคมนาคม จะมุ่งเน้นให้ประชาชนนั้นหันมาใช้ระบบขนส่งมวลชนกันมากขึ้น
ค่ะ
ซึ่งอยู่ในแผนระยะยาว โดยขณะนี้นะคะผู้ใช้รถของทางองค์การขนส่งมวลชนกรุงเทพหรือขสมกลดลงจากวันละ 3 ล้านคนนะคะเหลือเพียงแค่ 2 ล้านคนเท่านั้น
ค่ะ
และก็จะเร่งการจัดซื้อจัดจ้างรถเมล์ NGV ใหม่นะคะเนื่องจากรถที่มีอยู่ในปัจจุบันกว่า 3,500 คัน สามารถใช้บริการได้เพียงแค่ 2,700 ถึง 2,800 คันเท่านั้น ซึ่งจะต้องมีการเร่งปรับปรุงการบริการและก็หารถใหม่
ค่ะ
รวมไปถึงการจัดการระบบ e-ticket นะคะหรือว่าตั๋วร่วม เพื่อให้การใช้รถของประชาชน มีความสะดวกและช่วยลดปัญหาการจราจรได้ในอนาคตค่ะซึ่งเชื่อนะคะว่าหากแผนดังกล่าวลุล่วง
ค่ะ
ก็คาดว่าจะแก้ไขปัญหาการจราจรได้ภายใน 3 ปีค่ะคุณโอ 3 ปีเป็นไงคะแก้ปัญหาจราจรรถติดได้น่าลุ้นนะ
โอ้โหนะคะ คิดว่าจะทำได้ไหมคุณกวางถ้าลองเดาดู
ดิฉันลุ้นมากๆอยากให้ได้จริงๆเลย
<laughs> นะคะเพราะจริงๆแล้วเราก็รอมาหลายสิบปีเหมือนกันนะคะ ปัญหานี้เป็นอีกหนึ่งปัญหาที่ไม่สามารถที่จะแก้ไขได้ ไม่ว่าจะเป็นยุคไหนสมัยไหนก็ตาม่นะคะนะคะ
ใช
ไปต่อกันที่อีกหนึ่งเรื่องราว เรื่องนี้เขาก็บอกว่าจะทำขึ้นมาเพื่อที่จะแก้ไขปัญหาการจราจรติดขัด โดยเฉพาะอย่างยิ่งในเขตกรุงเทพมหานครและปริมณฑลเช่นกันค่ะนี่ก็คือเรื่องราวของการสร้างรถไฟฟ้านะคะ ซึ่งก่อนหน้านี้นะคะ ความคืบหน้าของการสร้างรถไฟฟ้าในพื้นที่ของกรุงเทพและปริมณฑลตามแผนแม่บทที่มีการนำเสนอไปนะคะ จากเดิมอนุมัติไว้คราวที่แล้ว 12 สาย ตอนนี้ก็จะเป็น 10 สายค่ะ และคณะอนุกรรมการแก้ไขปัญหาการจราจรเร่งด่วนในเขตกรุงเทพมหานคร โดยทางด้านของคุณจุลาสุขมานพเนี่ยนะคะผู้อำนวยการสำนักงานนโยบาย และแผนการขนส่งและจราจรนะคะ หรือว่าสนข.ก็เปิดเผยบอกว่า 17 ตุลาคมที่จะถึงนี้นะคะ คุณกวางก็จะมีการประชุมคณะกรรมการจัดระบบการจราจรทางบก
ค่ะ
หรือว่าคจร.
ที่มีร้อยตำรวจเอกเฉลิมอยู่บำรุงนี่แหละค่ะท่านรองนายกเนี่ยนะคะเป็นประธานโอ้โหงานของท่านช่วงนี้เยอะมากๆเลยเห็นรับผิดชอบหลายเรื่องเหลือเกินนะคะโดยจะมีการประชุมที่ทำเนียบรัฐบาลมีวาระการประชุม2เรื่องหลักๆก็คือเรื่องรายงานความคืบหน้าการก่อสร้างรถไฟฟ้าในพื้นที่กรุงเทพและปริมณฑลพร้อมกับมีการเสนอลดโครงการรถไฟฟ้าในแผนแม่บทจากที่มีการอนุมัติไว้ก่อนหน้านี้12สายให้เหลือ10สายโดยมีการรวบรวมเส้นทางที่อยู่ใกล้เคียงกันมาเป็นเส้นเดียวกันไม่ได้มีการตัดเส้นไหนออกนะคะนอกจากนี้ก็มีการเสนอให้คจร.อนุมัติแต่งตั้งคณะอนุกรรมการแก้ไขปัญหาการจราจรเร่งด่วนในเขตกรุงเทพมหานครตามที่เมื่อสักครู่นี้นะคะคุณชัชชาติสิทธิพันธ์เนี่ยรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงคมนาคมก็ได้มอบหมายจากท่านนายกบอกว่าลงมาแก้ปัญหาเรื่องการจราจรหน่อยหลายๆหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเนี่ยร่วมมือกันนิดนึงเพื่อที่จะให้งานเนี่ยมันเดินหน้าอย่างรวดเร็วรวมถึงเสนอให้ทางคจร.นะคะอนุมัติมาตรการสลับเวลาการทำงานของหน่วยงานราชการค่ะ
ค่ะ หลายเรื่องนะคะ ค่ะ
แล้วก็รวมไปถึงรัฐวิสาหกิจด้วยเพื่อที่จะแก้ไขปัญหาการจราจรในช่วงเวลาเช้าแล้วก็ช่วงเย็นซึ่งคณะอนุกรรมการแก้ไขปัญหาการจราจรขนส่งระยะเร่งด่วนในพื้นที่กรุงเทพมหานครและปริมณฑลเมื่อต้นปีที่ผ่านมานะคะเขากำหนดไว้ 3 ช่วงเวลาด้วยกันนะคะคุณกวางก็คือ1เนี่ยช่วงเวลา
ค่ะ
8 โมงจนถึง 16 นาฬิกาก็คือ 8 โมงถึง 4 โมงเย็น 2 ก็คือเวลา 8 โมงครึ่งจนถึง 4 โมงครึ่งและช่วงที่ 3 ก็คือ 9 โมงเช้าไปจนถึง 5 โมงเย็นนะคะทางนี้ก็เพื่อย่นระยะเวลาเข้างานและเลิกงานจึงทำให้ใช้เวลาในสำนักงานเนี่ยน้อยลง 1 ชั่วโมงเป็นการช่วยกันประหยัดพลังงานการใช้ไฟฟ้าด้วยจึงอาจจะต้องมีการนำเรื่องนี้เนี่ยเสนอให้กับคจร.เห็นชอบก่อนที่จะเสนอเข้าที่ประชุมครม.อนุมัติจึงจะเริ่มปฏิบัติได้ทั้งในส่วนของหน่วยงานรัฐแล้วก็รัฐวิสาหกิจนั่นเองนะคะ
ค่ะ งานนี้ก็ต้องลุ้นกันอีกนะคะว่าการเหลื่อมระยะเวลาการเข้าทำงานออกทำงานเนี่ยจะสามารถช่วยลดปัญหาการจราจรติดขัดได้หรือไม่ก่อนหน้านี้เนี่ยทางด้านของเอกชนเขาก็เริ่มมีมาบ้างแล้วนะคะแต่ตอนนี้ทางด้านของราชการก็เริ่มจะเข้าร่วมบ้างแล้วก็ต้องดูกันต่อไปนะว่าจะได้แก้ปัญหาจราจรกันได้แค่ไหนนะคะไปต่อกันอีกหนึ่งเรื่องนะคะทางด้านของ
ค่ะ ถูกต้องค่ะ ค่ะ
TTF International นะคะเขากำลังที่จะจัดงานการแสดงรถเพื่อการพาณิชย์ค่ะงานนี้เขามีชื่อว่า Bus and Truck 12 นะคะจัดขึ้นเป็นครั้งที่ 9 แล้วค่ะแล้วก็จะจัดขึ้นในวันที่ 1-3 พฤศจิกายนนี้ค่ะ โดยนายชาตรีมันคานะคะกรรมการผู้จัดการบริษัท TTF International จำกัดก็ได้เปิดเผยนะคะถึงผลตอบรับของผู้แสดงสินค้า Bus and Truck ซึ่งยังคงให้การสนับสนุนการจัดงานในปีนี้อย่างล้นหลามนะคะซึ่ง
ค่ะ
Bus and Truck 12 จัดขึ้นภายใต้แนวคิด Green Gear ค่ะเป็นงานแสดงสินค้าที่คำนึงถึงการอนุรักษ์พลังงานรักษาสิ่งแวดล้อมที่เป็นการจับมือแสดงศักยภาพของผู้ประกอบการพร้อมด้วยหน่วยงานภาครัฐและเอกชนที่เข้ามาสนับสนุนและก็ผลักดันการจัดงานในปีนี้อย่างเต็มที่เลยค่ะ
อืม
สำหรับการจัดงาน Bus and Truck 12 ซึ่งจะมีขึ้นในระหว่างวันที่ 1 ถึง 3 พฤศจิกายนนี้ที่ไบเทคบางนานะครับ สิ่งที่จะนำเสนอในงานนี้ก็คือเทคโนโลยีของรถเพื่อการพาณิชย์ ซึ่งเป็นเทคโนโลยีใหม่ๆจากทั่วโลก มีบริษัทชั้นนำของรถเพื่อการพาณิชย์ไม่ว่าจะเป็นรถบรรทุกรถโดยสาร นำเทคโนโลยีใหม่ๆเข้ามาร่วมแสดงอย่างคับคั่งครับ
สำหรับกิจกรรมภายในงานนะคะก็จะมีการประชันคุณลักษณะพิเศษของตัวรถ ไม่ว่าจะเป็นการประชันแสงสีเสียงนะคะนอกจากนี้ยังมีกิจกรรมอื่นๆอีกมากมายค่ะ
ค่ะ อืม
ซึ่งผู้ที่สนใจร่วมงาน Bus and Truck 12 งานแสดงรถเพื่อการพาณิชย์และกิจการพิเศษครั้งที่ 9 สามารถร่วมงานได้นะคะ ระหว่างวันที่ 1-3 พฤศจิกายนที่จะถึงนี้ ที่อาคารแสดงสินค้า 106 ศูนย์นิทรรศการและการประชุมแห่งชาติไบเทคกรุงเทพนี้นะคะ 1-3 พฤศจิกายนนี้คุณผู้ชมห้ามพลาดค่ะ
อืม ใช่ค่ะ เป็นอีกหนึ่งงานนะคะที่สำหรับบรรดาผู้ประกอบการเขาบอกว่าเป็นธุรกิจไม่ว่าจะเป็น
อืม
SME ขนาดย่อมขนาดเล็กขนาดกลางก็สามารถที่จะไปติดตามงานนี้ได้นะคะเอาละค่ะไปดูอีกหนึ่งงานดีกว่าปกติถามคุณกวางดีกว่าเป็นคนชื่นชอบรถแนวคลาสสิกหรือว่ารถเก่าๆบ้างไหมคะ
ใช่ไปดูกันได้ ชอบดูนะคะแล้วก็ชอบโมเดลรถ
ชอบโมเดลรถยิ่งสะสมเนี่ยยิ่งชอบใช่ไหม
อ่าใช่
ยิ่งมีเยอะหลายคนยิ่งอิจฉานะเวลาเห็นนะคะแต่ว่างานนี้เป็นอีกหนึ่งเรื่องราวของรถเก่าแต่ว่าเป็นรถเก่าเรโทรหายากจากญี่ปุ่นค่ะคุณผู้ชมลองไปดูกันนะคะสำหรับงานนี้เนี่ยนะคะเป็นอีกหนึ่งงานที่น่าติดตามเลยทีเดียวนะคะเพราะว่าล่าสุดทางด้านของ River City ได้มีการจัดงาน Classic Car Japanese Retro นะคะเป็นการรวมพลสุดยอดเรโทรคาร์หายากมากที่สุดจากประเทศญี่ปุ่นมาให้แฟนๆแล้วก็สาวกเนี่ยได้สัมผัสกันอย่างใกล้ชิดด้วยค่ะโดยทางด้านของศูนย์การค้า River City ร่วมกับสมาคมรถคลาสสิกแห่งประเทศไทยและชมรมรถโมเดลแห่งประเทศไทยนะคะนี่เลยค่ะคุณกวางเห็นไหมคะคุณผู้ชมจัดกิจกรรม Classic Car นะคะตอน
ค่ะ
Japanese Retro ค่ะจัดแสดงรถคลาสสิกสัญชาติญี่ปุ่นหายากจำนวน 10 คันพร้อมด้วยรถโมเดลอีกกว่า 200 คัน
น่า
เห็นไหมคะคุณกวางไปงานนี้ได้กลับมาบ้านแน่นอน
ต้องไปงานนี้
บนพื้นที่ 1,000 ตารางเมตรบริเวณแกรนด์ฮอลล์ชั้น 1 นะคะโดยรถคลาสสิกหายากเนี่ยก็มีตั้งแต่ดัตสันแฟร์เลดี้รถสปอร์ตยอดนิยมที่มีมูลค่าในตลาดกว่าล้านบาทรถแห่งตำนาน drift นะคะอย่าง Toyota AE86 จากการ์ตูนเรื่อง Initial D นะคะโอ้โหก็โอ้โหดิฉันไม่เคยติดตามเรื่องนี้นะ Initial D เนี่ยนะคะเรื่องนี้
Initial D นี่ก็มีชื่อเสียงมากนะคะก่อนหน้านี้
นะคะ แล้วก็คือไม่สันทัดเรื่องการ์ตูนเนี่ย
<laughs>
นะคะแล้วก็ต่อกันที่อีกหนึ่งรุ่นก็คือดัตสันซันนี่นะคะอันนี้ก็เป็นรถต้นแบบนะคะรถเล็กประหยัดน้ำมันของตระกูลซันนี่ในปัจจุบันก็คือมี Mazda RX-4 แล้วก็รถสปอร์ตขนาดใหญ่ที่หาชมได้ยากอย่าง Nissan Skyline 410 Hakosuka นะคะรถรุ่นที่โด่งดังในด้านการออกแบบแล้วก็รวมไปถึงเครื่องยนต์ด้วยนะคะแล้วก็อีกหนึ่งค่ายค่ะที่อันนี้ยังทันเห็นอยู่ Toyota Celica
ค่ะ
เป็นรถที่ครองสถิติประสบความสำเร็จอย่างสูงในตลาดทางด้านการออกแบบแล้วก็การขับขี่นะคะแล้วก็ยังมีรถที่หายากรุ่นอื่นๆอีกกว่า 10 คันด้วยกันมาโชว์ตัวในงานนี้พร้อมกับการจัดแสดงรถโมเดลอีกกว่า 200 คันค่ะ
สำหรับปีนี้ก็มองว่าธีมมันควรจะเป็นญี่ปุ่น เพราะว่าเมืองไทยกระแสญี่ปุ่นมาด้วย
กระแส กำลังมา ครับ
แล้วก็รถญี่ปุ่นเนี่ยเป็นอะไรที่เข้ามาในบ้านเราเป็นเวลานาน
แล้วผูกพันกับคนในเมืองไทยมาช้านานแล้ว
ผูกพันคือ ใช่คือเราทุกคนเนี่ยเห็นรถญี่ปุ่นมาตั้งแต่เกิดเอาอย่างนี้ละกันแล้วมันมีอะไรที่แบบคือเราเห็นอยู่เรื่อยแล้วหลายๆรุ่นนี่เป็นอะไรที่แบบโอ้
ครับ
วางออกแบบ
โห มันยังติดอยู่ในใจเราอะไรเงี้ยใช่ใช่
ความทรงจำ ครับผม
แบบทุกรุ่นเราเห็นมาตั้งแต่เด็กๆแล้วรุ่นอาจจะไม่เคยเห็นเลยก็ได้แบบโอ้โหรุ่นพวกนี้
มันมีด้วยหรืออะไรประมาณนี้ใช่ไหมครับพี่
ใช่ใช่ใช่ก็เลยได้ปรึกษากับคุณเอกแล้วเราลองจัดอะไรกันอย่างนี้ดูแบบนั้นนะครับนะฮะ
อืม ครับผม แล้วรบกวนถามพี่เอกทีว่า
ค่ะงานนี้นะคะสำหรับใครที่สนใจนี่นะคะสามารถที่จะเลือกซื้อโมเดลที่หลากหลายแล้วนี่นะคะก็ไปได้เลยค่ะตั้งแต่วันนี้ถึง 14 ตุลาคม 10 โมงไปจนถึง 2 ทุ่มที่ศูนย์การค้า River City บริเวณแกรนด์ฮอลล์ชั้น 1 นะคะคุณกวางงานนี้รับรองว่าไปสัมผัสกับโมเดลรถยนต์กว่า 200 คันได้นะคะ
ใช่แล้วโมเดลรถยนต์นี่ที่ชอบนี่เพราะว่าจริงๆแล้วซื้อรถ
ค่ะ
ใหญ่ๆไม่ได้ไง <laughs> ก็เลยต้องดูโมเดลรถไปก่อนไง
นะอย่างน้อยมันก็ตอบสนองความต้องการของเราได้ในเบื้องต้นใช่ไหมคะ
โมเดลรถนี่ราคาไม่ถูกนะไม่ธรรมดาอยู่นะ
ก็ไม่ธรรมดา นะ
เดี๋ยวช่วงนี้พักกันสักครู่เดียวนะคะคุณผู้ชมช่วงหน้ากลับมาค่ะมีรายละเอียดของคุณเดชาไกรศาสตร์นะคะที่เขาขึ้นแท่นว่าที่แชมป์แล้วนะคะของกิจกรรมการแข่งขันนะคะ MFJ All Japan Road Race 2012 จะเป็นอย่างไรช่วงหน้าค่ะ